ไปที่สนามบอลเนี่ยเวลาเราจะฝึกความเคยชินกับลูกฟุตบอลนะบางทีเราไม่ได้เล่นฟุตบอลนานๆนะผมจะใช้วิธีแบบนี้แบบง่ายๆนะครับไม่ยากอยากให้เด็กๆหรือใครก็ตามนะลองไปทำตามดูนะมันไม่ใช่ skill ที่แบบเลิศเลอเท่อะไรมากมายเพียงแต่ว่ามันเป็นการฝึกความเคยชินกับลูกฟุตบอลผมจะลูกฟุตบอลมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะคลึงลูกฟุตบอลมาตรงนี้แล้วใช้ตรงนี้ นะคลึงมาแบบนี้ แล้วก็ใช้ข้างเท้าแตะ ไม่ยากเนี่ยผมจะฝึกนี้ไปเรื่อยๆ คลึงแล้วก็จับ เนี่ยคลึงแล้วก็จับเนี่ย คลึงมาฝั่งนี้ พอลูกฟุตบอลไหลมาอย่างนี้ปุ๊บ คุณก็เอาเท้า ข้าง ข้างเท้าด้านนอกครับกันเอาไว้ คลึงบอลมาข้างเท้าแตะแล้วก็ไปข้างหน้า ช้าๆก็ได้ครับถ้าใครที่ยังทำไม่ได้เนี่ยฮะ อยู่กับที่ก่อนก็ได้ครับ นี่ ฝึกนี้ ซ้ายขวาอย่างนี้ก็ได้ครับว่ามันเป็นการฝึกความคุ้นชินกับเท้าแล้วก็ลูกฟุตบอลของเราแค่นั้นเองนะครับก็ลองไปทำตามดูนะครับ